โอเคค่ะ ทุกคนคะเสร็จภารกิจนะคะของการมาที่บริเวณวัดสามวิหารของเราในวันนี้นะคะ อย่างที่กี้บอกไปนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดนี้มันไม่ใช่จุดที่มันเป็นทางเส้นทางน้ำของแม่น้ำลพบุรีหรอก แต่สาเหตุที่ต้องมาก็คือหนึ่ง คือเนื่องจากว่าคลิปก่อนหน้านี้กี้ดันไปใส่เสียงเพลงเข้าไป มันเลยติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็เลยต้องมาทำแก้นะคะ จริงๆก็อย่าเรียกว่าทำแก้เลย คือมาเยี่ยมนะคะ มาไหว้พระนะคะ แล้วก็มาดูร่องรอยให้มันหายคิดถึงนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งกำลังจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าวันนั้นน่ะที่เราไปยืนกันอยู่ตรงบริเวณตรงจุดนั้น ทุกคนจำได้ไหมคะว่า ตรงนั้นน่ะทุกคนจะมองไม่เห็นหรอก ตรงนั้นน่ะมันจะมีในส่วนของสะพานเหล็ก สะพานเหล็กตรงนั้นน่ะนะคะ ทุกคนถ้าเรามองข้ามไปจากทางฝั่งทางด้านตะวันออกอ่ะ เราจะเห็นในส่วนของจุดที่มันเป็นคลองคูขื่อหน้านะคะ แล้วก็เลาะเกาะลอยขึ้นไปเนี่ยมันจะไปสู่แม่น้ำลพบุรีได้ แต่จุดเนี้ยเราจะเห็นแค่ตรงศาลเจ้าอันนั้น ทุกคนนึกภาพออกไหมไอศาลเจ้าอันเนี้ยนะคะ มันจะมีเป็นคลองเลาะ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 รอบหัวรอไป ตอนนี้เราอยู่นอกเกาะของหัวรอนะ นึกภาพออกใช่ไหมวัดแม่นางปลื้มนี่อยู่นอกเกาะหัวรอนะคะ ต้องข้ามมาจากสะพาน วัดแม่นางปลื้มข้ามมาหัวรอ แล้วจากวัดแม่นางปลื้มเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะคะ วัดแม่นางปลื้มตรงนั้นเนี่ยวิ่งตรงมาตรงนี้ก็จะมาผ่านตรงคลองบางขวดตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วอันนั้นนะคือวัดสามวิหาร อันนั้นคือวัดสามวิหารนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะคะมันเป็นคลองบางขวด นะมันเป็นคลองบางขวดนะคะ ทุกคน ที่เขาจะบอกว่า เรื่องของการหาร่องรอยน้ำหรือว่าเส้นทางน้ำในช่วงเวลาเนี้ยนะ กี้ย้ำอีกทีนะ มันไม่ง่ายสำหรับกี้ซะแล้ว ตอนแรกกี้คิดว่าแบบชิวๆนะคะ มีข้อมูลอยู่นะคะ แล้วก็เคยมีข้อมูลของอาจารย์นอเนี่ยท่านเคยมาตามร่องรอยของทางน้ำเอาไว้ด้วย แล้วก็มีนักประวัติศาสตร์หลายๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ ทั้งนักวิชาการอิสระและไม่อิสระ หรือคนที่สนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์เขาก็มาตามร่องรอยของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยากันอยู่เยอะแยะไปหมดเลย แต่งานเนี้ยมันเป็นปี 2565 นะคะทุกคน คือข้อมูลอ่ะมันมีเยอะ แต่ร่องรอยทางประวัติศาสตร์มันไม่ได้มีตามข้อมูลไปด้วย และอยุธยาเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว มันมีการพัฒนาของการก่อสร้างนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลา จะทำให้ดีที่สุดนะคะ เราจะไปตาม ร่องรอยของเส้นทางของแม่น้ำลพบุรีกัน ตามที่กี้สัญญาไว้ ก็จะทำให้เต็มที่นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยละกัน แล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ